คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องรากบุญสองซึ่งในวันนี้นอกจากจะเป็นวันเปิดกล้องถ่ายทำเป็นวันแรกแล้วก็ยังเป็นวันคล้ายวันเกิดของเฟิร์สอีกด้วยทีมงานจึงมีเซอร์ไพรส์เล็กๆให้กับเฟิร์ส หลังเป่าเค้กเสร็จทุกคนก็อำนวยอวยพร แอะ <laughs> ให้เฟิร์ส เสียเงินรับวันเกิดด้วยการเลี้ยงเลยเลี้ยงเลยเลี้ยงเลย
ส้มตำไก่ย่างพิซซ่า เค เอฟ ซี พิซซ่า จะกินส้มตำไก่ย่างพิซซ่าไก่ทอด
โดยเฉพาะคนนี้ที่เรื่องกินฟรีขอให้บอก
หนูไม่มีซีนนี้ ตัดเค้ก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 หนูไม่มีซีนนี้ ตัดเลยตัดเลย พี่เฟิร์สเขาถ่ายละครอยู่ค่ะ เราจะเสียสละ โอ้โห ต้องมานั่งตัดแบ่งเสิร์ฟคนนู้นคนนี้คนนั้น เฮ้ย นี่ไม่ใช่วันเกิดหนูนะ พี่มาถ่ายหนูกันหมดเลยอ่ะ ไม่ใช่วันเกิดหนูนะคะวันเกิดพี่เฟิร์ส
คุณพระ ถึงขนาดเดินเอาเค้กมาตัดแบ่งเองขนาดนี้ เจ้าของวันเกิดก็คงจะงงเหมือนเจ้ละค่ะมาร์กี้ว่าตกลงวันเนี้ยมันวันเกิดใคร
ถ้าวันเกิดมาร์กี้อยากกินรสไหนเป็นพิเศษก็
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาค่ะ